สวัสดีครับวันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การเติมเงินเบอร์โทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชัน ธกส A-Mobile นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองถ้าใครที่ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็ลงทะเบียนการใช้งานเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินโอนเงินผ่านแอปตัวนี้ได้เลยหรือว่าจะชำระสินค้าต่างๆก็สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปที่ธนาคารหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองอวิธีการนะครับวิธีการก็คือ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งฟึบ ในส่วนนี้นะครับผมจะใช้อีกเครื่องหนึ่งเอ่อเครื่องนี้นะครับไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะเครื่อง Smart Phone ของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi นั่นเองแอปพลิเคชันของธกส A-Mobile ก็ถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลยในส่วนนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ของธกสนั่นเองใหม่เพิ่มบริการนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตัวนี้ก็ใครที่ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ก็หนึ่งก็คือสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ยกเลิกบริการพร้อมเพย์ ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับไม่ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ต้องไปให้เจ้าหน้าที่ทำให้นั่นเองตัวที่สองก็คือบริการแจ้งเตือนเพื่อจ่ายตัวนี้ Pay Alert ก็คือเมื่อมีเงินเข้าเมื่อจ่ายออกจากบัญชีเราก็คือมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเข้ามานั่นเองนะก็มีบริการเข้ามาในส่วนนี้จะมีบริการค่าบริการก็คือรายเดือนหรือว่ารายปีอะไรประมาณนี้ก็เสียค่าใช้จ่ายไปนะครับในส่วนนี้ส่วนที่สามก็คือ คิว อาร์ รับเงินนะครับก็คือสามารถที่จะสร้าง คิว อาร์ Code รับเงินได้เลยก็คือ คิว อาร์ Code เนี่ยก็คือแทนหมายเลขบัญชีเราสามารถที่จะใช้ คิว อาร์ Code เนี่ย รับเงินได้นั่นเองอ่ะไปดูกันเลยว่าผมจะเข้าใช้งานระบบได้หรือไม่เพราะว่าผมใช้คนละเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือนั่นเองวิธีการเข้าระบบก็คือไปในส่วนของหน้าแรกนะครับไปกดที่ปุ่มหน้าแรกในส่วนนี้เลยนะครับปุ๊บ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีส่วนของสแกนจ่ายเงินหรือว่า คิว อาร์ Code รับเงินตรงนี้นะครับใครที่จะสร้าง คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็คือบัญชีของเราจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วนะครับถึงจะสร้าง คิว อาร์ Code ในส่วนนี้ได้ตัวนี้นะครับผมไปใช้อีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้ไม่เคยใช้งานนะครับนานๆทีจะเข้ามาใช้งานครั้งวิธีการเข้าระบบก็คือป้อน หมายเลขโทรศัพท์ วิธีการเข้าระบบก็คือง่ายๆนะครับก็คือป้อนเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนสมัครใช้ธกส เอ-โมบายตัวนี้เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะเข้าระบบตัวนี้ ได้นะโอเคเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มนะครับตกลงปิ้งนะครับระบบก็จะขึ้นโชว์ลักษณะนี้นั่นเองนะครับขออนุญาตเราก็กดปุ่มอนุญาต อ่าเสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านของท่านนะครับก็คือรหัสที่เราไปใช้อีกเครื่องหนึ่งมาใส่อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองต้องรหัสเหมือนเดิมที่เราเคยตั้งนั่นเองโอเคในส่วนนี้ผมขออนุญาตไม่ให้เห็นนะครับขณะที่กดรหัสผ่านนั่นเองพอใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะส่ง รหัส โอ ที พี นะครับหกหลักไปยัง Smart Phone ของเรามาแล้วนะครับผมก็ใส่รหัส โอ ที พี นะครับหนึ่งเก้าแปดสามแปดหกอย่างนี้เป็นต้นถ้ารหัส โอ ที พี ถูกต้องนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับก็คือในส่วนของยกเลิกเครื่องที่ไม่ได้ใช้งานตัวเนี้ยก็คือหมายถึงว่าระบบ A-Mobile เนี่ยบังคับเลยว่าเข้าสองเครื่องไม่ได้นะต้องเข้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งโอเคนะครับเอ่อเสร็จแล้วผมจะยกเลิกในส่วนของเครื่อง Oppo เนี่ยไม่ใช้งานจะย้ายมาใช้งานอีกเครื่องนั่นเองก็กดที่ปุ่มตกลงปิ๊ง อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างของ ธกส A-Mobile นะก็คือ ธกส A-Mobile ของเราจะมีชื่อบัญชีชื่อบัญชีก็คือชื่อเราเองอะไรประมาณนี้นะครับข้อมูลณวันที่เป็นต้นสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือในส่วนนี้นะครับเราก็มาเลือกเมนูธุรกรรมนะครับเมื่อเจอแล้วกดเข้าไปที่คำว่าธุรกรรมปุ๊บเอ่อก็จะมีส่วนบริการต่างๆนะครับเราก็เลือกใช้บริการได้ในส่วนนี้จะมาแนะนำวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือก็กดเข้าไปที่เมนูนะครับในส่วนของเติมเงินเจอแล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ในส่วนของการเติมเงินเนี้ยนะครับก็จะมี การให้บริการหลักๆอยู่สามเครือข่ายนั่นเองเท่านี้เองในส่วนของธกสที่เปิดให้บริการก็คือมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove นั่นเองนอกนั้นก็ไม่สามารถที่จะเติมเงินผ่าน แอป ธกส A-Mobile ได้นั่นเองในส่วนนี้ผมจะเติมเงินเอ่อ เอ ไอ เอส นะครับ One to Call ในส่วนนี้นะครับก็กดเข้าไปที่รายการเมนูนะครับ เอ ไอ เอส เติมเงิน เอ ไอ เอส One to Call ในส่วนนี้นะครับฟึบ เสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้ระบบก็จะระบุว่าจำนวนเงินของบัญชีของเราในบัญชีเลขที่บัญชีเนี้ยนะ ยอดเงินจำนวนนี้นั่นเองเสร็จแล้วเราก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ One to Call ของเรานะครับ ก่อนที่จะกดขั้นตอนต่อไปให้เราตรวจสอบดูดีๆนะครับว่าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานี่ถูกต้องทุกตัวไหมนะถ้าเติมผิดก็คือซวยไปเลยนะครับมันขั้นตอนการที่จะดึงเงินนี่ยุ่งยากหรือว่าแทบจะไม่ได้เลยตรงเนี้ยให้เราตรวจเช็คหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะเติมเนี่ยว่าถูกต้องไหมเอ่อไม่มีตัวไหนผิดอันนี้คือข้อควรระวังที่สุดในการเติมเงินขั้นตอนต่อไปนะครับก็กดปุ่มลูกศรบนแป้นพิมพ์ในส่วนนี้นะครับฟึบขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราคลิกลูกศรส่วนนี้ก็คือจะมีระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติมนั่นเองในส่วนนี้ผมจะเติมสักห้าสิบบาทอ่าปุ๊บห้าสิบบาทเสร็จแล้วนะครับแจ้งเตือนถึงเมื่อเติมแล้วให้ระบบเนี่ยแจ้งเตือนไปยังหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นั้นๆนะเราสามารถที่จะระบุ เบอร์โทรศัพท์นั้นได้นั่นเองในช่องนี้นะครับการแจ้งเตือนถึงอันเนี้ยของผมเนี่ยเติมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมเองก็คือไม่ระบุอื่นๆเนี่ยไม่ระบุหนึ่งเบอร์โทรศัพท์สองจำนวนเงินแล้วก็กดปุ่มต่อไปเลยนะครับกดปุ่มต่อไปปุ๊บ ระบบก็จะโชว์รายการอีกครั้งหนึ่งในส่วนเนี้ยปุ๊บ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 เติมเงินห้าสิบบาทค่าธรรมเนียมไม่มีระบุความจำอะไรประมาณเนี้ยนะครับเสร็จแล้วก็เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มยืนยัน ฟุบ นะ การที่จะเติมเงินหรือว่าโอนเงินทุกครั้งระบบจะให้เราใส่รหัสผ่านทุกครั้งเลยการที่จะเติมเงินโอนเงินหรือว่าชำระสินค้าอะไรต่างๆถ้าเราถ้าเราต้องการเติมจริงๆเราก็ต้องรู้รหัสผ่านของตัวเองนั่นเองผมก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ถ้ารหัสผ่านถูกต้องระบบก็อนุญาตให้เราไปเข้าสื่ออะไรประมาณนี้นะครับเราก็กดปุ่มอนุญาตปุ๊บ เพราะอะไรนะครับระบบจะเก็บข้อมูลตัวนี้นะเอาไว้บน โทรศัพท์ของเรานั่นเองตัวนี้เรียบร้อย ในการเติมเงินนะครับเนี่ยเข้าเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้เราต้องการที่จะเก็บ ในรายการประจำไหมถ้าต้องการก็คือครั้งต่อไปเราไม่ต้องพิมพ์เบอร์แล้วเราก็สามารถที่จะเติมได้เลยกดเลือกเก็บในรายการประจำนะครับในส่วนนี้ปุ๊บเพราะฉะนั้น เวลาเราเติมโทรศัพท์ในครั้งต่อไปนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ซ้ำอีกครั้งก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ผมก็พิมพ์ชื่อในส่วนนี้ คราวต่อไปนะครับเราก็ไม่ต้องพิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับเวลาเราจะเติมเงินครั้งต่อไปประมาณนี้นั่นเองเสร็จแล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับบนแป้นพิมพ์ปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วก็กดปุ่มปิดเรียบร้อยในการเติมเบอร์โทรศัพท์นั่นเองเสร็จแล้วนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าคราวต่อไปจะเติมเงินมือถือนะครับเราก็มาคลิกที่คำว่าเติมเงินได้เลยปุ๊บ เสร็จแล้วมาเลือกที่รูปดาวในส่วนด้านบนตัวนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบก็จะโชว์รายการที่เราต้องการเติมนะก็คือของผมเนี้ยมีสองหมายเลขอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ ดี แท็ก ส่วนที่สองก็คือ วัน ทู Call หรือว่า เอ ไอ เอส สองเบอร์ตัวเนี้ยสมมติว่าผมจะเติมเบอร์ ดี แท็ก ผมก็มาเลือกในส่วนตัวเนี้ยปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วเห็นไหมนะครับระบบโชว์ให้เลย ผมจะเติมสัก ห้าสิบบาทปุ๊บอีกเบอร์หนึ่งนะครับเลื่อนไปสุดท้ายกดปุ่มต่อไปปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มยืนยันแล้วก็ใส่รหัสผ่านของแอปของเรานะครับถ้ารหัสผ่านอะไรถูกต้องหมดระบบก็จะเปิดขึ้นมาหน้าต่างนี้ทันทีเลยแล้วก็กดปุ่มปิดได้เลยเนี่ยตังก็เข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์ของผมเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับอันนี้คือการเติมเงินการโอนเงินก็ลักษณะเดียวกันนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม ไปที่หน้าแรกนะปุ๊บเสร็จแล้วในส่วนนี้นะครับเราจะมาดูประวัติการทำรายการดูอย่างไรก็มากดที่รายการเมนูบัญชีเงินฝากตัวเนี้ยกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วก็เราจะไปดูประวัติการทำรายการนะครับก็มากดในส่วนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับลูกศรเล็กๆในส่วนนี้ปุ๊บกดเข้าไป ก็จะเป็นประวัติการทำรายการนะก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมเติมเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้ห้าสิบบาทแล้วก็เติมเนี่ยห้าสิบบาทเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ปุ๊บ เนี่ยนะก็คือโอนวันที่อย่างเงี้ยเงี้ยชำระค่าบริการประมาณเนี้ยนะครับแต่ระบบจะไม่ระบุว่าชำระอะไรเป็นประมาณเนี้ยนะครับคร่าวๆนะ เอ่อการดูย้อนหลังประวัติการทำรายการในส่วนนี้จะดูได้ประมาณสามเดือนปุ๊บ เนี่ย ดูได้ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะนี่คือการเติมเงินบนแอปพลิเคชันธกส A-Mobile นะครับก็ไม่ยากก็สามารถที่จะเติมเงินได้ด้วยตนเองนั่นเองโอเคเมื่อทำธุรกรรมอะไรต่างๆเสร็จไม่ต้องการใช้งานก็กดปุ่มที่ลูกศรในส่วนนี้ออกไปก็ย้อนกลับไปเป็นลูกศรก็จะกลับมาหน้าหลักบัญชีธกสของเรานั่นเองเสร็จแล้วก็กดปุ่มออกจากระบบได้เลยนะครับตัวนี้คือปุ่มออกจากระบบปุ๊บ แล้วระบบก็จะถามว่าคุณต้องการออกจากระบบไหมเราก็กดปุ่มตกลงปุ๊บ ก็จะปิดหน้าต่างในส่วนนี้นะครับเอ่อยังไม่ปิดก็คือกดปุ่มย้อนบน Smart Phone ของเรานะครับปุ๊บ อ่าก็ออกจากแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ